นี่นะครับยังคงเดินหน้าแนะนำ กับ <laughs> แนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทำความรู้จักกันอย่างต่อเนื่องสำหรับเหล่านักล่าฝัน True Academy Fantasia Season 8 ทั้ง 24 คนด้วยกันนะครับวันนี้ก็ไปสื่อหนังสือพิมพ์มาแนวหน้าข่าวสด มติชน ประชาชาติธุรกิจ และก็ Daily News ด้วยครับ
ค่ะ
ซึ่งพี่ๆก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็จะเป็นแฟนคลับติดตามน้องๆกันด้วยครับ
น่ารักมาก
พี่ๆน่ารักมากเลยค่ะ ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีมากเลยค่ะ วันนี้ AF8 ได้มาเยี่ยมพี่ๆก็เลยแบบรู้สึกเรียกว่าดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากค่ะ ที่พี่เขาแบบต้อนรับเราเป็นอย่างดีค่ะ
อ๋อรู้สึกดีใจมากครับ ที่ว่าพี่เขาคอยติดตามพวกเรานะฮะทั้งหมดเลยครับ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวครับมีคนอื่นได้แยะมากมายเลยครับ ก็ อยากจะขอบคุณพี่ๆเขาครับที่คอยให้กำลังใจพวกเรานะครับ
ก็รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมีใครคอยให้กำลังใจเยอะมาขนาดนี้มาก่อนครับ แต่ก็เป็นแฟนคลับของเพื่อนๆทุกคนเรียกว่าเป็นแฟนคลับของรายการดีกว่าครับ ก็เยอะมากครับครับผมก็ดีใจมาก
ซึ่งเหล่านักล่าฝันทั้ง 24 คนนะคะ ก็เตรียมตัวเข้าไปใช้ชีวิตร่วมกันในบ้าน วันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายนนี้นะคะ ก็สามารถร่วมโหวตและให้กำลังใจพวกเขาได้นะคะ